ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดมีเรื่องอัปเดตมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกแล้วซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเขมรไม่ยอมจบง่ายๆที่ล่าสุดเราเองก็พบการตรึงกำลังในพื้นที่แนวปะทะนะครับรวมไปถึงอาวุธหลักเปิดฉากยิงก่อนแต่ว่าไทยเราก็สวนเจ็บไปเช่นเดียวกันในพื้นที่บริเวณปราสาทตาควายและอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ต้องพูดถึงกันกับฮุนเซนตอนนี้เนี่ยเหมือนคลั่งและก็เหมือนคุมสติตัวเองไม่ได้นะครับหลอนเกี่ยวกับโพสต์หลายต่อหลายโพสต์ทั้งมีการบอกว่าไทยเราเนี่ยมาป่วนก่อนแต่ว่าเป็นฝั่งเขมรครับที่มาก่อกวนเราไม่เลิกและล่าสุดนั้นครับชาวกัมพูชาจูงลูกหนีตายข้ามพรมแดนหวังที่จะลักลอบเข้าไทยหลังจากที่พอกลับบ้านไปแล้วรายได้ย่ำแย่ให้เป็นแค่ สามพันห้าร้อย บาทซึ่งก็ถือว่าตอนนี้เขมรนั้นเตรียมที่จะล่มสลายได้เลยครับเพราะฮุนเซนเดินเกมผิดและก็ยังมีปิดท้ายเกี่ยวกับรายงานจากแนวหน้าของไทยเราครับบรรยากาศบริเวณชายแดนตอนนี้ยังตรึงเครียดอยู่นะครับยังผ่อนปรนไม่ได้โดยเรามาเล่ากันแบบนี้ก่อนหลังจากที่มีการประชุม จี บี ซี เสร็จปั๊บเนี่ยมีการลงนามข้อตกลงทั้งหมด สิบสาม ข้อเหมือนกับเป็นการยืนยันแล้วว่าเขมรจะไม่ละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงไม่ตึงกำลังไม่เสริมกำลังไม่ขยับแนวกำลังแต่ว่าล่าสุดครับฝั่งของเขมรยังไม่จบง่ายๆยังพร้อมที่จะปะทะเราอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าทางฝั่งของสบทกครับอัปเดตล่าสุดมีการแถลงออกมาว่าพบทหารเขมรนั้นตรึงกำลังตามแนวชายแดนพร้อมกับเคลื่อนไหวยุทโธปกรณ์และก็ยานพาหนะโดรนบินในบางพื้นที่ด้วยซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานบอกว่าเขมรนั้นไม่ไว้ใจไทยครับส่วนไทยเราก็ไม่ไว้ใจเขมรก็เลยยังไม่ยอมคุยเกี่ยวกับเรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่เขมรนั้นวางไว้โอ้โหตอนนี้จะจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้โดยสรุปผลการประชุมแถลงของสบทกครับกับภาพรวมความมั่นคงสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่ผ่านมาก็ได้บอกว่ามีการตรวจพบฝ่ายกัมพูชานั้นตึงกำลังที่ชายแดนพร้อมกับมีการเคลื่อนไหวด้านยุทโธปกรณ์และก็ยานพาหนะในบางพื้นที่ซึ่งฝ่ายไทยเราเองครับก็ยังคงต้องตรวจตาและก็ติดตามอย่างใกล้ชิดโดยไม่เพียงแค่ตรวจพบการตึงกำลังเท่านั้นนะครับแต่ยังมีการตรวจพบการบินของโดรนในบางพื้นที่เช่นเดียวกันซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยอาจเป็นการเข้าข่ายยั่วยุบางจุดโดยทางฝ่ายทหารไทยครับก็ถือว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะก็ได้ดำเนินการตามมาตรการตอบสนองและก็ควบคุมสถานการณ์อย่างต่อเนื่องพร้อมกับเพิ่มการเฝ้าระวังตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงที่เราจะมีการปะทะกันนะครับคือมีการยืนยันออกมาแหละจากแม่ทัพภาคที่สองครับว่าทุ่นระเบิดในบางพื้นที่เนี่ยยังคงมีจำนวนมากโดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ที่เราเองจะต้องประสานงานกับทางเขมรในการเก็บกู้แล้วเหตุผลที่เขมรนั้นยังไม่รับข้อเสนอสองข้อในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดกับปราบแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยคือในการประชุมกันเขมรเนี่ยก็ไม่ได้ให้เหตุผลนะครับว่าเอ้ยเหตุผลที่เขาไม่เก็บกู้เพราะอะไรเหตุผลที่ไม่ยอมรับเพราะอะไรแต่มีการทราบจากวงในออกมา ว่าทางกัมพูชานั้นยังคงอาศัยเรื่องกับระเบิดเนี่ยเป็นเครื่องป้องกันกำลังของตัวเองที่ดำรงอยู่ในพื้นที่นะครับเพราะถ้าเกิดเขาเก็บกู้ปั๊บเนี่ยมีปัญหาคาราคาซังกันอีกก็จะกลายเป็นว่าไทยเราบุกเข้าไปยึดบุกเข้าไปตีได้ง่ายก็เลยเป็นเหตุผลที่กัมพูชานั้นยังไม่ไว้ใจไทยเราครับส่วนเราเองก็ไว้ใจเขมรไม่ได้ดังนั้นในการบรรลุข้อตกลงในเบื้องต้นเนี่ยถามว่ามันดีไหมกับสิบสามข้อมันก็ถือว่าดีแต่สถานการณ์เนี่ยยังคงตึงเครียดกันอยู่และสิ่งที่เราจะพูดและก็ตอกหน้าเขมรในเวทีโลกนั้นครับก็จะหยิบยกสองประเด็นนี้แหละในการหารือประชุม จี บี ซี ในครั้งต่อไปและก็จะพูดไปเรื่อยๆจนกว่ากัมพูชานั้นจะยอมรับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้พูดให้นานาชาติรับทราบกันแล้วนะครับกับความอัปยศของเขมรและอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่คุณผู้ชมต้องไม่พลาดกับรายงานล่าสุดจากแนวหน้าในสถานการณ์ชายแดนณเวลานี้โอ้โหเปิดการยิงระบบใหม่แต่ว่าทหารเขมรนั้นเปิดก่อนเราอีกแล้วมีการยิงหนังสติ๊กใช้ลูกดินปั้นเนี่ยใส่ทหารไทยเราหวังที่จะยั่วยุให้เราเนี่ยเปิดก่อนแต่ว่าไทยเราไม่หลงกลครับก็เลยใช้ลูกแก้วโต้กลับสวนเจ็บทันทีด้วยหนังสติ๊กปรับโหมดออโต้จนฮุนเซนเนี่ยต้องแถลงให้หยุดยิงโอ้โหเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดความตึงเครียดอีกแล้วการที่เขมรเนี่ยไม่สนใจเรื่องข้อตกลงหยุดยิงไม่สนใจเรื่องของการยั่วยุเนี่ยแต่มีการมายิงเราก่อนจนเจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์เตือนเลยนะซึ่งเป็นโพสต์ของฮุนเซนเองนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยชายแดนไทยเขมรครับจากการหยุดยิงก็กลายเป็นมายิงหนังสติ๊กยิงลูกแก้วลูกเหล็กฮุนเซนเหมือนออกมาโพสต์แบบว่าแบบไม่ได้เริ่มก่อนนะที่ทหารของพวกเขาเนี่ยเริ่มก่อนซึ่งรายงานจากแนวหน้าออกมาเนี่ยก็บอกว่าเขมรเป็นคนยั่วยุไทยเราก่อนนะครับใช้ลูกดินปั้นเนี่ยมายิงใส่ทหารไทยเราแต่ฝั่งฮุนเซนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดกัมพูชาใช้หนังสติ๊กขอให้รัฐบาลออกคำสั่งให้กองทัพหยุดใช้ทันทีตัวของเจ้าฮุนครับก็บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยเขาไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เลยแต่ถ้าเกิดไม่พูดเกรงว่าผู้นำไทยจะไม่รู้และก็ประชาคมระหว่างประเทศจะไม่เข้าใจสงครามตามแนวชายแดนไทยเนี่ยได้เปลี่ยนจากสงครามที่ใช้อาวุธมาเป็นสงครามที่ใช้หนังสติ๊กยิงด้วยลูกแก้วและก็ลูกเหล็กหากเราไม่ยับยั้งมันอาจจะเปลี่ยนจากการใช้หนังสติ๊กเนี่ยเป็นการใช้อาวุธทุกประเภทแทนแน่มีขู่ครับสำหรับฮุนเซนและก็บอกว่าหวังว่าผู้นำไทยครับจะออกคำสั่งให้กองทัพหยุดใช้อาวุธตามที่ปรากฏในภาพก็เป็นโพสต์แล้วก็มีภาพทหารไทยเราแต่ว่าทหารฝั่งของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีการเผยแพร่ออกมาถามว่ามันยังดุเดือดไหมกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนตอนนี้ถือว่ายังตึงกำลังกันแน่นอยู่นะครับมีการส่งเสียงมีการด่าทอกันไปมาอยู่ซึ่งอัปเดตจากรายงานแนวหน้าเนี่ยทหารไทยเองก็ไม่ยอมให้ทหารเขมรนั้นข้ามอาณาเขตเข้ามาถึงบริเวณตีนบันไดปราสาทตาเหมือนธมได้อีกต่อไปแล้วนะครับจากเดิมที่ทหารไทยเคยยอมให้ทหารเขมรนั้นขึ้นมาลาดตระเวนร่วมกันแต่พอมีการปะทะเกิดขึ้นแบบนี้เรายึดปราสาทตาเหมือนธมได้ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ดีกว่าจุดที่ตั้งเราดีกว่าคืออยู่สูงครับแล้วเรามองเห็นทหารเขมรหมดเลยซึ่งก็มีคลิปออกมาเช่นเดียวกันว่าทหารเขมรนั้นอัดคลิปอยากขึ้นมาที่ปราสาทแต่ว่าไทยเราไม่ยอมเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยครับกับบรรยากาศการโต้เถียงกันระหว่างทหารไทยเรากับกัมพูชาในบริเวณพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม
ហើយបាត់អី ចាប់ ម្ដងមើល ហេឯងចាប់ចាប់សុកសាប្រាច់ឯងមកឯងបាត់ហើយឯងឯងចេះឆ្លហើយឯងសុកសាប្រាច់ឯងមកឯងចេះលេងចេះឯងចេះចឹងមកខ្លាចដែរមកនេះនៅនៅជួរទីពីរមែនវាយគុំទៅដប់នាក់វេដប់នាក់អើកាច់ចូល
នៅពីដើមមកពីកង់មិញ។
แล้วก็มีการอ้างว่าทหารไทยเราเนี่ยยิงด้วยกระสุนยางแต่ใครจะไปยิงด้วยกระสุนยางเลยครับถ้าเกิดเข้ามาจริงๆเนี่ยมันก็ยิงกันด้วยกระสุนจริงแล้วซึ่งเราก็ได้มีการล้อมรั้วลวดหนามไปที่เรียบร้อยนะกับบริเวณพื้นที่ปราสาทตาเมืองธมแต่ว่าก็ยังมีการตะโกนจากฝั่งเขมรนะครับด่าทอเราต่างๆนานาฝั่งไทยเราเนี่ยก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันนะครับก็ด่าตอบโต้กันไปด้วยพอปะทะกันเสร็จพอรบกันเสร็จแล้วเนี่ยเขมรอยากขึ้นมาใช้พื้นที่เหมือนกับไทยเรามันไม่ได้นะครับเพราะเรายึดกันไปหมดแล้วทั้ง สิบเอ็ด จุดซึ่งก็อาจจะไม่ให้มีการลาดตระเวนร่วมกันอีกแล้วยังรวมไปถึงมีอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับทหารเขมรที่อยู่ในบังเกอร์แนวหน้าล่าสุดเนี่ยมีการลงแคปชั่นกลางดึกด้วยนะครับก็มีการเขียนออกแนวตัดพ้อนะครับบอกว่าไม่รู้ชาตินี้หรือว่าชาติหน้าเนี่ยกองทัพเขมรของเราจะมีชัยเหนือประเทศไทยหรือเป็นแค่ฝันลมๆแล้งๆอยากกลับไปหาลูกสาวคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่อยากกลับไปกินข้าวที่บ้านเร็วๆตอนนี้ตัวเขาเองก็เริ่มสงสัยว่าเรากำลังสู้เพื่อชาติหรือว่าสู้เพื่อใครอันนี้เป็นการโพสต์ของทหารเขมรที่อยู่ในแนวหน้านะครับแต่ล่าสุดมีการสั่งลบเลยนะกับการโพสต์แบบนี้เพราะอย่างที่ผมบอกแหละตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวเขมรคนดังหลายต่อหลายส่วนทั้งอินฟูทั้งชาวบ้านเนี่ยเริ่มมีการตั้งคำถามขึ้นมานะครับว่าตอนนี้ตกลงแล้วเนี่ยเราแพ้หรือว่าชนะในสนามรบเพราะไม่มีการรายงานจากฝั่งเขมรเลยมีแต่รายงานว่าเฮ้ยเราสามารถยึดได้พื้นที่นี้พื้นที่นั้นแต่ไม่มีหลักฐานออกมาก็ไม่แปลกใจนะครับที่จะเริ่มมีการเอ็นเอียงแล้วผมคิดว่าตระกูลฮุนเนี่ยอาจจะล่มสลายในคราวนี้ก็ได้เพราะตอนนี้การดูแลทหารเนี่ยเรียกว่าไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์คือปล่อยปละละเลยมากนะครับและตอนนี้เนี่ยก็ยังคงพบทหารของเขมรหลายนายเนี่ยทยอยป่วยอยู่ก็มีข่าวยืนยันออกมาจากทางฝั่งกัมพูชาครับว่ามีการป่วยจริงแต่ไม่ได้ระบุว่าป่วยเป็นโรคอะไรซึ่งก็มีการคาดการณ์ออกมาว่าน่าจะเป็นป่วยโรคมาลาเรียแต่ทางฝั่งของกองทัพกลาโหมหรือว่ามาลีเนี่ยยังคงปิดปากเงียบสำหรับเรื่องนี้เพราะถ้าเกิดเปิดออกมาปั๊บโอ้โหจะกลายเป็นว่าแพ้ทุกทางเราเลยนะครับแพ้ทั้งเรื่องของสภาพร่างกายแพ้ทั้งเรื่องของการรบแพ้ทั้งเรื่องของการทูตแต่ว่าในเชิงข่าวสารเนี่ยตอนนี้ฮุนเซนและก็ทางกองทัพเขมรกำลังชุบตัวว่าเป็นชาติที่รักสันติภาพแต่เหมือนมันก็ช้าเกินไปแล้วครับรักสันติภาพอะไรคือมีโพสต์แขวะไทยเราอยู่ตลอดซึ่งก็ไม่เพียงแค่นั้นนะพอมีรายงานเขมรป่วยปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเริ่มที่จะมี ไอ โอ เขมรครับเป้าข่าวขึ้นมาว่าทหารกัมพูชาป่วยเพราะว่าโดนสารพิษจากไทยคือตีข่าวกันมั่วไปหมดสำหรับฝั่งของเขมรในตอนนี้ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องราวนี้ก็กวนโอ้ยกันหน่อยครับกับฮุนเซนที่มาโพสต์โต้อีกรอบหลังจากที่รามคำแหงของเราครับมีการเพิกถอนปริญญาที่ได้เคยมอบให้กับฮุนเซนแต่เจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์โต้ แล้วโพสโต้แบบไม่ให้เกียรติไทยเราเลยครับเขาบอกว่าการเพิกถอนนี้เนี่ยฉันลืมไปหมดแล้วและฉันก็ทิ้งลงส้วมไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันแปด ดูดูครับฮุนเซนติดตามข่าวเราอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีโพสโต้ตอบอยู่ตลอดซึ่งเราก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเขาโพสต์เกี่ยวกับไทยเราทางเราเนี่ยก็ต้องโพสต์โต้ตอบนะถ้าเกิดไม่โต้ตอบมันจะกลายเป็นว่าสงครามข่าวสงคราม ไอ โอ สงครามข้อมูลเนี่ยมันจะป้อนไปสู่นานาชาติก่อนแล้วถ้าเกิดเราไม่รีบแก้เนี่ยเขาก็จะเชื่อแบบนั้นเลยนะนี่ก็เป็นความอัปรีของฮุนเซนนะครับเราอุตส่าห์มอบเราอุตส่าห์ให้เกียรติแต่สุดท้ายเนี่ยเขาไม่อยากได้เกียรติก็ไม่ต้องให้เกียรติเขาโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับชาวเขมรเนี่ยฮุนเซนต้องไปใส่ใจเรื่องนี้มันก็มีรายงานล่าสุดออกมาอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับโซเชียลของกัมพูชาและก็นักเคลื่อนไหวเนี่ยมีการโพสต์ถามรัฐบาลกัมพูชานะว่าในประเทศเนี่ยมีงานเยอะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่กลับจากไทยครับร้องไห้กันขี้มูกโป่งเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลกัมพูชาไม่มีแผนการรับมือเลยคือมีข่าวออกมาแหละว่าเตรียมงานรับรองเนี่ย สามแสน ตำแหน่งแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่กลับไป หกแสน คนซึ่งมันก็ไม่พออยู่ดีนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าหนึ่งคือไม่มีงานสองคือค่าครองชีพสูงสามคือมีงานแต่ว่าค่าจ้างน้อยแล้วที่มันโป๊แตกไปกว่านั้นครับล่าสุดเลยครับชาวกัมพูชาสิบเจ็ดชีวิตนะจูงลูกหนีตายครับลักลอบเข้าไทยหวังแค่มีงานทำในตลาดโรงเกลือก็ถูกไทยเราเนี่ยควบคุมตัวเอาไว้ได้โดยหน่วยเฉพาะกิจป้องกันชายแดนไทยกัมพูชาครับก็ได้มีรายงานออกมาหลังจากตรวจพบแรงงานชาวกัมพูชากลุ่มใหญ่จำนวนสิบเจ็ดคนนะลักลอบข้ามแดนเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวครับเกิดขึ้นเมื่อเราเนี่ยมีการลาดตระเวนบริเวณแนวชายแดนนะจนกระทั่งตรวจพบกลุ่มบุคคลที่ต้องสงสัยจำนวนมากกำลังเดินเท้าลัดเลาะออกมาจากไร่อ้อยบริเวณแนวชายแดนมุ่งหน้าไปยังพื้นที่สวนปาล์มในเขตบ้านผ่านศึกตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแล้วจากการเข้าตรวจสอบเนี่ยก็พบว่ากลุ่มทั้งหมดเป็นชาวกัมพูชาจำนวนสิบเจ็ดคนประกอบไปด้วยหญิงและก็เด็กอีกห้ารายซึ่งพยายามลักลอบเข้ามาในประเทศไทยโดยผิดกฎหมายโดยจากการสอบถามเบื้องต้นครับให้การตรงกันว่าพวกเขาเดินทางมาจากกรุงปอยเปตจังหวัดบันเตียเมียนเจยประเทศกัมพูชาโดยยอมจ่ายค่านำพาให้กับนายหน้าฝั่งกัมพูชาคนละ สามพันห้าร้อย บาทเพื่อข้ามแดนมายังฝั่งไทยเว้นเฉพาะเด็กที่ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายโดยมีเป้าหมายเพื่อหางานรับจ้างในพื้นที่ตลาดโรงเกลือซึ่งเป็นศูนย์รวมแรงงานต่างด้าวจำนวนมากในอดีตและก็ยังมีการเปิดใจด้วยความสิ้นหวังครับว่าพวกเขาต้องเสี่ยงชีวิตลักลอบเข้ามาเนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศกัมพูชาเนี่ยตกต่ำรุนแรงไม่มีงานทำขาดรายได้และก็ไม่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ซึ่งก็หวังเพียงอย่างเดียวว่าจะมีโอกาสหารายได้จากการรับจ้างเย็บผ้าหรือว่าทำงานในตลาดครับถือว่าเป็นรายได้สำคัญที่เคยช่วยพยุงชีวิตพวกเขามาก่อนสุดท้ายเนี่ยมันก็ตกมาอยู่ที่ฮุนเซนกับการที่เขากระทำแบบนี้อย่างที่ทหารแนวหน้าของเขมรบอกเลยครับเขาสู้เพื่อใครสู้เพื่อชาติหรือว่าสู้เพื่อใครตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าชาวเขมรน่าจะตาสว่างกันหลายรายแล้วครับเพราะส่วนใหญ่ที่กลับไปเนี่ยไม่ได้กลับเพื่อ เขารักชาตินะแต่ว่าเขากลัวโดนยึดที่ดินโดยรัฐบาลเขมรเนี่ยบอกกับครอบครัวด้วยว่าถ้าเกิดมีคนที่ไปทำงานในไทยเนี่ยอาจจะโดนยึดที่ดินอาจจะโดนยึดหลายๆอย่างหรือว่าหนักสุดเนี่ยเพิกถอนสัญชาติเลยก็เป็นที่น่าสงสารเหมือนกันนะครับชาวเขมรหลายต่อหลายรายเนี่ยเขาก็หวังที่จะดูแลครอบครัวนะมาทำงานที่ไทยแต่เป็นที่ผู้นำจริงๆนะครับสงสารก็แต่เด็กแหละห้าคนเขาอาจจะอยากเรียนที่ไทยอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ก็โดนปิดกั้นซึ่งเราเองก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วผมคิดว่าเขมรเนี่ยอนาคตจะยอมจำนนเราในเรื่องนี้เรื่องของแรงงานนะครับเพราะจะส่งไปประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่รับนะยกเว้นไทยเราจะไปเวียดนามเนี่ยเวียดนามก็ไม่ได้ต้องการแรงงานขนาดนั้นจะไปลาวเนี่ยลาวก็ไม่ได้ต้องการแรงงานเลยก็มาได้เพียงแค่ไทยเราโดยก็ต้องมารอลุ้นกันอีกรอบหนึ่งว่าฮุนเซนจะเปิดศึกอีกหรือเปล่าโดยฝั่งไทยเราก็ไม่กลัวนะครับเสเบิร์ดก็มาบอกแล้วว่าถ้าเกิดยังข้องใจยังคาใจเนี่ยต่อกันได้อีกเจ็ดวันก็ได้เอาให้มันจบไปเลยครับเจ็ดวันค่อยหยุดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเราจะได้จัดระเบียบชายแดนซักทีในรอบสิบปียี่สิบปีก็รออัปเดตความคืบหน้ากันต่อเนื่องได้กับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราผมเชื่อว่ามันยังไม่จบง่ายเพราะเขมรยังไม่ยอมถอยกำลังออกทั้งที่เติมมานับหมื่นนับแสนนายเลยยังไงรออัปเดตความคืบหน้ากันต่อเนื่องได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ហើយមកទៅអីចាប់
เฮ้ย ដាក់អាហ្នឹងម្ដងមើល
ហេឯងចាប់ចាប់សុកសាប្រាច់ឯងមកឯងមកអីអីឯងឯងចេះឆ្ងល់ហើយ
ចាក់ក្បាលហើយ
ឯងសុកសាប្រាច់ឯងមកឯងចេះលេងចេះ អីឯងចេះចឹងមកខ្លាចណាមកនេះមក
វាមកទម្លាក់វាលើកឡើងវាយកមកទម្លាក់
នៅនៅជួរទីពីរមើលប្រាប់ໄວគុំទៅ
ចាក់ទៅ
ដប់នាក់វេដប់នាក់អើកាច់ចូល
អូស្រែកយកនៅទៅដើមមកដែរវាមកពីកង់មិញពីកង់
ទម្លាក់។